วัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับของการที่ว่าป้องกันผมเสียค่ะนะ ป้องกันผมเสียจากสารเคมี เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ เราต้องย้อมหงอกบ่อยๆ เนาะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อมหงอกบ่อย ผมเราก็จะเสียนะคะ แล้วก็อาจจะเสียมากถึงขนาดเวลาเราสระแล้วก็จะขาดเนาะ ขาดติดมือไปด้วยเลยเนาะ เพราะว่าตรงที่สารเคมีนั่นแหละทำให้กัดผมของเรา ทำให้ผมเรากรอบแล้วก็ขาด แต่พี่ใช้วิธีการที่ว่าช่วยป้องกันไม่ให้ผมขาดเนาะ ไอ้วิธีของพี่ก็คืออย่าย้อมบ่อยเนาะ แต่ว่าเราจะทำยังไงได้ล่ะคะ ถ้าเราไม่ย้อมก็ดูสิคะ หัวเราก็หงอกเนาะ ทีนี้พี่ก็เลยว่า เออ ไม่เป็นไร ก็ขอแค่ 3 อาทิตย์ย้อมที หรือไม่ก็เดือนหนึ่งย้อมทีก็ยังดีเนาะ และเพื่อนบอกว่าก็อย่าไปย้อมหมดสิ ก็ย้อมแต่โคน ก็ย้อมแต่โคนก็ขาดค่ะทุกคนเนาะ ขาดออกมาบางคนนี่ร่วงมาเป็นกำๆ เลยนะคะ ดึงมาอย่างนี้ ก็จะร่วงติดมือ และเวลาเราสระนี่ก็จะไม่เท่าไหร่ แต่เวลาเราใช้ครีมนวดนะคะ ก็ค่ะ ผมก็จะติดมือเป็นกำเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าผมเขาร่วง พี่ก็เลยบอกว่าถ้าผมคุณร่วง ผมคุณก็จะไม่หนาขนาดนี้ แล้วคุณก็สังเกตดูดิ เวลาคุณทำอย่างนี้ ผมเนี่ยมันจะชี้ออกมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน จะชี้ออกมาสั้นๆ เนาะ เหมือนเราตัด ก็หมายความว่าผมอะมันขาดค่ะ ขาดตรงที่เราย้อมนั่นแหละเนาะ ทีนี้พี่ก็เลยใช้วิธีการที่ว่าทำยังไงผมพี่ถึงไม่ขาดเนาะ เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วนะ ถ้าเกิดผมขาดหรือว่าผมร่วงบ่อยๆ นี่ เราก็อาจจะหัวล้านได้เนาะ แต่พี่ก็ไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าผมพี่นี่ โอ้โห ยาวมาก ไปร้านเสริมสวยนี่ ร้านเสริมสวยบ่นเลยค่ะ ง่ายๆ ค่ะ ที่ช่วยให้ผมพี่ไม่ขาด และก็หลีกเลี่ยงของสารเคมีจาก 3 อาทิตย์เป็นเดือนหนึ่งเนาะ แล้วเราก็ใช้แบบว่าผักชีโรยหน้าค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เมืองไทยก็มีพี่เห็นค่ะ แต่ถ้าคนที่มีอายุขึ้นหน่อยที่ว่าหัวคุณหงอกและคุณไม่มีเวลา และคุณจะออกงานนะคะ คุณซื้อแบบนี้ค่ะนะ ซื้อมาใช้แต่มันก็เปลืองหน่อยหนึ่ง แต่ก็ช่วยป้องกันผมคุณ เพราะว่าถ้าคุณอยู่บ้านไหนหรือไม่ต้องอายใคร เพราะลูกกับแฟนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าคุณหัวหงอก แต่เวลาเราออกงาน เราใช้อันนี้เป็นผักชีโรยหน้าค่ะ เพื่อป้องกันเนาะ เพราะว่าถ้าผมเราหงอกนี่เราจะดูแก่เลยนะ เมืองไทยนะ ไม่เหมือนฝรั่งนะ ฝรั่งนี่ถ้าผมหงอกเขาก็เห็นหน้าตาเรายังเด็กอยู่ เขาก็คิดว่าเรายังไม่แก่เนาะ แล้วก็มันก็จะรับกับเรา แต่ถ้าเกิดเราด่วนหรือว่าต้องการที่จะใช้ฉุกเฉินเหมือนออกงานเหมือนพี่เนาะ แล้วนี่ค่ะ เพราะว่าพี่ก็ทำงานวันนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็หยุดไปเลย 5 วันเนาะ พี่ก็จะพ่นเข้าไปเลยค่ะทุกคน เนี่ย เพราะว่าพี่จะเอาผมขึ้นไปอย่างนี้นะคะทุกคน พี่ก็จะประหยัดเนาะ คนพี่ก็จะรวบหัวขึ้นไปก่อนเนาะ เพราะว่าพี่ทำงานพี่จะต้องไม่ปล่อยผมสุรุ่ยสุร่ายเนาะ ก็รวบผมไปก่อน เราจะได้ประหยัดเนาะทุกคนเนาะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฉีดเข้าไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ใช้ได้แล้วอาทิตย์หนึ่งเลย ถ้าเราไม่สระนะคะ ถ้าสระก็คือออกเลย แต่นี่ก็ช่วยป้องกันว่าทำให้หัวหงอกเราหายไปเลย เห็นไหมคะ และก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ สระผมเสร็จ นวดผมเรียบร้อย รวบผมเข้าไปแล้วก็ฉีดเลยค่ะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าคุณแสกกลางนะคะ คุณก็แสกกลางเข้ามาก่อนนะคะ แสกกลางเข้ามา ปล่อยลงมา แล้วก็ข้างในก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาเปิดหัวคุณดูเนาะ เราก็แค่ฉีดเข้าไปรอบนี้ แล้วก็ตรงกลางเนาะ แต่พี่รวบเข้าไปอย่างนี้ พี่ก็ไม่ต้องเปลืองฉีดตรงกลางเนาะ เพราะว่าแสกกลางอยู่แล้ว พี่รวบไปอย่างนี้ แล้วก็พ่นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ไปเลย นี่ก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำให้เรารักษาเส้นผมของเราเนาะ ไม่ให้โดนสารเคมีมากเนาะ อันนี้มันก็สารเคมีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเวลาเราสระก็คือออก นี่พี่ฉีดแล้วพี่กลับมาที่ทำงาน พี่ก็สระ แล้วก็อยู่บ้านเลย เพราะว่าบ้านเราก็รู้อยู่กัน ลูกก็รู้อยู่ว่าเราหัวหงอกเนาะ ไม่ต้องอายใคร แต่ถ้าออกไปไหนก็ต้องใช้อันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็รวดเร็วทันใจ แล้วก็ฉีดเรียบร้อยเลยค่ะ กลายเป็นสาวไปเลยค่ะ ไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ขอใช้คำว่าสวัสดีค่ะ บาย